วันนี้ขอกล่าวถึงประวัติพระอาจารย์แจ้ ข้อมูลทั้งหมดจากเฟซบุ๊กพระตะวัน อิทธิโชโต พระอาจารย์แจ้ สาธุค่ะ กล่าวความก่อนสมัยตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมัยนั้นพระอาจารย์ยังเป็นฆราวาสอยู่ ด้วยความชอบที่เรียนในวิชาที่คนอื่น เขาว่าเป็นสิ่งงมงาย ในส่วนตัวพระอาจารย์ชอบหนุมาน กับลิง มากๆเป็นการส่วนตัว พระอาจารย์ก็ได้ศึกษาถามว่าหนุมาน หรือลิงสายไหนที่ว่าดี ก็ได้ไปพบคนเก่า คนแก่ ได้เล่าว่าสมัยหลวงพ่อกวย ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านก็เป็นอาจารย์สักยันต์และสักหนุมานนำทัพที่ทุกคนรู้กัน พระอาจารย์ก็เลยออกตามหาจนไปพบโยม พี่โอ วัดจันทร์ และได้ให้โยมพี่ช่วยหาข้อมูลว่าศิษย์สายหลวงพ่อกวยท่านใด ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ไปพบกับปู่ทรง รอดเล็กที่เป็นมือสักและตอกมีดหมอให้กับหลวงพ่อและบวชอยู่กับหลวงพ่อกวยมานานที่สุดและพระอาจารย์ก็ได้เดินทางไปพบกับปู่ทรง รอดเล็กไปพบครั้งแรกคุยกับท่านและขอเรียนวิชากับท่านท่านบอกว่าไม่สอนฉันไม่มีอะไรไม่ได้เก่งอะไรพระอาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรและก็กลับบ้านอยู่มาอีกไม่นานพระอาจารย์ก็เดินทางไปหาปู่ทรงอีกครั้งที่สองก็ไปขอเรียนอีกปู่ทรงก็บอกว่าฉันไม่มีวิชาจะสอนอะไรใครได้และพระอาจารย์ก็เดินทางกลับเช่นเคยจนครั้งที่สามพระอาจารย์เดินทางไปหาปู่ทรงอีกครั้งที่สามแต่แวะเข้าไปกราบหลวงพ่อกวยที่วัดก่อนและขอให้สัจจะกับหลวงพ่อกวยว่าหลวงพ่อครับผมนายตะวันเกิดมากมีหรืออาจารย์แจ้จะไปขอเรียนวิชาของหลวงพ่อกับปู่ทรงรอดเล็กถ้าผมมีบุญที่จะได้ขอให้หลวงพ่อดลใจให้ปู่ทรงยอมสอนวิชาให้ผมและรับผมเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อนะครับและผมจะให้สัจจะว่าจะนำมาช่วยสร้างวัดช่วยเหลือผู้คนโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวและจะรับเลี้ยงดูปู่ทรงเดือนละ สามพัน บาททุกเดือนจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งถ้าผมผิดสัจจะที่ให้กับหลวงพ่อไว้ขอให้ผมไอ้แจ้คนนี้มีอันเป็นไปตายโหงตายห่าตายไม่ดีฉิบหายภายในสามวันเจ็ดวันและถ้าปู่ทรงยอมสอนวิชาของหลวงพ่อให้ผมจะบวชแก้บนให้หลวงพ่อหนึ่งพรรษาและจะเดินธุดงค์จากวังน้อยมากับหลวงพ่อที่วัดบอกกล่าวหลวงพ่อจบพระอาจารย์ก็เดินทางไปหาปู่ทรงและก็คุยกับปู่ทรงว่าปู่ครับผมขอเรียนวิชากับปู่ได้ไหม แต่ไม่รู้เพราะความบังเอิญหรือหลวงพ่อดลใจปู่ทรงปู่ทรงกลับมาพูดกับพระอาจารย์ว่าสายนี้เขาแรงนะหลวงพ่อเขาคนจริงนะถ้าอยากเรียนเอาไว้วันพฤหัสบดีเองก็จัดเตรียมเครื่องของไหว้ครูบายสีพานขันห้ามาปู่จะประสิทธิ์ประสาทสอนให้แปลกมากๆครั้งนี้ปู่พูดจาดีและยิ้มคุยดีกับพระอาจารย์มากๆพอได้เรียนวิชากับปู่พระอาจารย์ก็บวชตอนปีห้าแปดพอออกพรรษาก็ได้เดินธุดงค์ตามที่ให้สัจจะกับหลวงพ่อกวยเดินจากวังน้อยไปวัดโฆสิตารามไปกราบหลวงพ่อกวยพอแก้บนหลวงพ่อจบพระอาจารย์ก็ได้สึกออกมาอยู่บ้านเหมือนเคยจนมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าอาวาสที่วัดน้อมประชาสรรค์ได้ถึงการมรณภาพลงก็ไม่มีใครมาดูแลรักษาวัดตอนนั้นพระอาจารย์ไปสักยันต์อยู่ที่เมืองนอกทางคณะสงฆ์กับชาวบ้านก็ร่วมปรึกษากันว่าจะหาพระที่ไหนมาดูแลวัดน้อมประชาสรรค์กันดีจนชาวบ้านคลองยี่สิบเจ็ดลงความคิดเห็นกับหลวงพ่อวัดตาดงอยากขอให้พระอาจารย์มาบวชเพื่อดูแลศาสนาที่วัดน้อมประชาสรรค์นี้แต่ตอนนั้นพระอาจารย์ยังอยู่เมืองนอกก่อนจะกลับเมืองไทยพระอาจารย์ได้ฝันเห็นหลวงพ่อกวยว่าพระอาจารย์ได้ไปที่วัดหลวงพ่อได้เห็นหลวงพ่อเดินอยู่ในวัดและพระอาจารย์ได้เดินไปกราบท่านที่เท้าของท่านแต่ในฝันร้องไห้มากๆด้วยความปิติใจและหลวงพ่อได้ดึงสังคติที่บ่าท่านยื่นให้พระอาจารย์แล้วพูดว่าเอ็งรับไว้นะสักวันเอ็งจะต้องใช้มันแทนข้าในฝันพระอาจารย์ได้รับจากมือท่านและร้องไห้มากๆไม่รู้เพราะอะไรจนกลับเมืองไทยชาวบ้านและหลวงพ่อวัดตาดงได้เรียกมาคุยหาลือว่าอยากให้พระอาจารย์บวชดูแลวัดน้อมประชาสรรค์เอ็งจะรับหน้าที่ไหมพระอาจารย์ถึงกับน้ำตาไหลเลยว่าอะไรจะบังเอิญขนาดนี้และพระอาจารย์ก็ตกลงที่จะบวชเพื่อศาสนาและเพื่อสืบทอดสายหลวงพ่อกวยด้วยความเต็มใจบวชวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดตาดงฉันไม่ได้เก่งแต่ครูของฉันท่านเก่ง